โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร สวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร และปฏิบัติธรรมร่วมกัน เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ตามเสียงหลวงพ่อธัมมชโย เพื่อน้อมนำบุญนี้ถวายแด่คุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ ขนนกยูง เนื่องในวาระครบรอบ 116 ปี จากนั้นกัลยาณมิตรจำเนียร เฮ่งซุ้น เป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีอาราธนาศีลห้า พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์ ส่วนสาธุชนได้ทอดผ้าบังสุกุล ต่อมาเป็นพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าบูชาธรรมคุณยายอาจารย์ โดยมีกัลยาณมิตรปิยวรรณ ญาณสิริ และกัลยาณมิตรลินดา ยิ้มพระ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพและสาธุชน ได้พร้อมใจกันประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรทองแวว โตพิทักษ์ กัลยาณมิตรจำเนียร เฮ่งซุ้น เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา ถึงประวัติของคุณยายอาจารย์ ซึ่งท่านเปรียบเหมือนแสงสว่างส่องนำทางชีวิตให้กับลูกหลานทุกๆคน เพราะท่านเป็นแบบอย่างในการสร้างบารมี ให้เราได้รู้จักหนทางแห่งการสร้างบารมีที่ถูกต้องดีงาม ให้ได้รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต รู้เรื่องกฎแห่งกรรม จนทำให้เกิดความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง แล้วก็ดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องปลอดภัยในโลกใบนี้ค่ะ